ชุดขาประจำชุด demo ไปพาไปชมครับผมครับ อันนี้ก็เป็นทีมงาน demo เราก็ไปทุกจังหวัดนะครับสำหรับชุดนี้นะครับผมครับ
หกล้อสิบล้อที่นั่งลงของเรียบร้อยนะครับ ขอความร่วมมือท่านไปจอดที่
วันนี้เราก็
ลานจอดรถอยู่บริเวณด้านหลังโรบินสันครับ
ใช้ตั้งแบบสองแถวนะครับผมครับเพราะอะไรครับ การตั้งสองแถวเนี่ย
มีสองที่จอดรถใหญ่ครับ
พื้นที่มันจำกัดนะครับผมในการตั้งครับผมเห็นไหมครับ
ส่วนรถเล็กนะครับ
demo ทุกชุดเนี่ยจะตั้งสองแถวว่าพื้นที่จำกัดถ้าเราตั้งแบบ
รถกระบะรถกระบะนะครับก็จอดที่ลานจอดรถของ
แถวเดียวเนี่ย
โรบินสันได้ตามปกติครับ
พื้นที่มันกินพื้นที่ครับผมแล้วก็ทำให้ข้างๆเข้าออกยากครับผมครับ
ตอนนี้หลายทีมที่ทยอยมานะครับ
ไป ไปชมด้านหลังว่าทำอะไรบ้างครับผมตอนนี้ทีมงานก็กำลังเอาตู้ลงครับผมอันนี้ก็เป็นเบสยี่สิบสี่นิ้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมครับ
ชัยภูมิเราจะเข้าไปยังไงยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ
นี่ครับดูครับดูดูทีมงานครับถือว่ามาหลากหลายคนมาก
เสียต่ำพยาน
วันนี้เป็นไงครับวันนี้เป็นไงครับ
กับเมื่อยก็ครับ
ทุกงานทุกงานกี่คนครับ
สี่คนครับ
สี่คนวันนี้แหละกี่คนครับ
น้องชายครับ
เป็นสิบครับ
เป็นสิบโอ้โหวันนี้มาเป็นสิบครับผมครับดีครับวันนี้ก็ตั้งเป็นระบบสองแถวครับแล้วก็เสียงกลางอยู่ตรงนี้ครับผมครับจากตัวเบสครับลงเสร็จแล้วครับเรามาดูตู้กลางแล้วครับเตือตู้กลางครับมันใบใหญ่ครับมันต้องมีล้อครับผมครับต้องมีล้อ ครับดูฝั่งนี้ครับเดี๋ยวฝั่งนี้ นี่ครับผมครับนี่เฮ้ยเบาๆหน่อยเบาเลยเบาเลย ครับตู้กลางก็ลงมานะครับผมครับ งานใกล้บ้านครับลืมสเกลครับลืมสเกลงานใกล้บ้านครับงานใกล้บ้านเอ้ยดูครับตู้เอกซาวเขาตั้งเสร็จแล้วนะครับผมสองแถวนะครับผมครับคือผมเสียเปรียบเขาตรงไหนรู้ไหมครับ ตู้ผมยาว ครับตู้ยาวครับผมครับทีนี้ การวัดเนี่ยก็จากหน้าตู้เนี้ยถึงหน้าตู้เนี้ยใช้ทฤษฎีเดียวกันครับนี่แหละผมเลยเสียเปรียบตู้มันยาวที่ออกก็เลยน้อยครับผมสำหรับวันนี้ครับผมครับแต่ใจก็อยากตั้งแถวเดียวแล้วครับมันครับแถวเดียวครับเบสมีพลังนุ่มลึกมากครับผมครับตอนนี้ก็รอลูกน้องครับแขนตู้ครับผมตอนนี้ทีมลอกก็ขึ้นไปข้างบนแล้วครับก็รอ ดูทีมงานเราอีกสักหน่อยครับผม ตอนนี้ก็กำลังวัดระยะนะครับผมครับแต่ละงานเนี่ยจะมีการวัดระยะตลอดเลยนะครับผมครับเพราะว่าต้องเข้าใจว่าตู้ฮอลโหลดเนี่ย คือ คือมันหันดอกไปไหนมันดังขนาดนั้นเองครับไม่เหมือนตู้หน้าเปิดครับเราก็พยายามหาระยะกันนะครับตอนนี้ก็กำลังดึงลอกขึ้นไปอีกเพื่อหาระยะในเลเซอร์เลเซอร์ด้วยเราก็ใช้เลเซอร์ครับเป็นตัววัดระยะว่าต้องการได้เสียงตกตัวไหนนั่นเองครับผมครับไปะก็รอตอนระบบครับผมติดตั้งก็จะประมาณนี้ครับผม